สวัสดีค่ะ Make It by Grace วันนี้จะสอนตัดพลาสติกเคลือบ หรือลามิเนตเคลือบร้อน เพื่อทำสื่อการสอนให้กับเด็กๆนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ เดี๋ยว Grace จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description ค่ะ เปิดแอปพลิเคชัน Cricut Design Space ขึ้นมา แล้วค้นหารูปภาพที่คุณต้องการได้เลย ในโปรเจกต์นี้เกรซจะใช้ธีมคำว่า beach ค่ะ หรือว่าชายหาดนั่นเอง ติ๊กตรงฟิลเตอร์ในคำว่า Print then Cut ด้วยค่ะ เพราะว่าในโปรเจกต์นี้เราจะปริ้นออกมาก่อน จากนั้นค่อยทำการตัดค่ะ ฟิลเตอร์ของคำว่า Print then Cut นะคะ จะอยู่ที่แถบเครื่องมือด้านซ้าย ตรงคำว่า Operation Type ค่ะ กดบวกภาพที่เราชอบเข้ามาได้เลย เดี๋ยวมันจะไปโผล่ในหน้า Canvas ค่ะ เลือกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการปรับสเกลกันค่ะ ขนาด artwork ในโปรเจกต์นี้นะคะ แต่ละชิ้นเกรซจะปรับสเกลให้อยู่ในขนาดประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเวลาที่เครื่องตัดทำงานแล้วเกรซถ่ายภาพซูมลงไป เพื่อนๆจะได้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ ในโปรเจกต์นี้เดี๋ยวเราจะทำการอธิบายกันอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่ามีdetail รายละเอียดเยอะเลยที่จะต้องอธิบายให้เคลียร์นะคะ แต่ถ้าหากว่าอธิบายไปแล้วเพื่อนๆยังติดตรงไหนหรือไม่ค่อยเข้าใจนะคะ สามารถแชทมาถามได้เลยค่ะ หลังจากที่ปรับสเกลเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสี Canvas นะคะ หรือว่า Background ข้างหลังที่เป็น Blank Canvas นั่นเอง เพื่อที่เราจะได้เห็น Artwork ชัดขึ้นนะคะ เมื่อเปลี่ยนสี Blank Canvas เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูว่าใน Artwork ของเราแต่ละชิ้นเนี่ย ชิ้นไหนที่ยังไม่มีเส้นขอบสีขาวนะคะ หรือว่ามีเส้นขอบสีขาวที่มันบางเกินไปนะคะ ให้เราคลิก Artwork ชิ้นนั้นค่ะ แล้วไปที่เครื่องมือ Offset ตรงแถบเครื่องมือด้านบนนะคะ เพิ่ม Offset ให้สักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร จากนั้นคลิก Crop ทั้งสอง layer คือ layer ที่เป็นภาพนะคะ แล้วก็ layer ที่ทำ Offset ขึ้นมา แล้วกด Flatten ด้วยค่ะ ภาพนี้ก็จะกลายเป็นภาพเดียวกันนะคะ เวลาที่ตัดออกมาเนี่ย สีขาวแล้วก็ภาพนั้นนะคะ จะถูกตัดออกมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำการ offset อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่เส้น offset อันเนี้ยจะเป็นเส้นที่เราเผื่อเอาไว้ตัดตัวพลาสติกนะคะ ที่เวลาเราเคลือบแล้วเนี่ย มันจะมีพลาสติกที่อยู่ขอบนอกเนอะ ตรงเส้น offset อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเป็นเส้น outline ในการที่ตัดพลาสติกข้างนอกแล้วกันค่ะ ซึ่งเกรซจะตั้งค่าไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ให้เพื่อนๆทำการคลิกทีละภาพนะคะ แล้วก็ทำ offset สร้าง offset ขึ้นมาค่ะ จัดวางให้แต่ละชิ้นงานอยู่ห่างๆกันนิดนึงนะคะ อย่าชิดกันเกินไป หลังจากที่เราจัดวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่มีการขยับทั้งสอง layer นี้นะคะ คือ layer ที่เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็ layer ที่เป็น offset ละ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราตัดเนี่ย ตำแหน่งมันจะต้องตรงกันทุกอันนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ ที่แถบเครื่องมือด้านขวาที่เป็นแถบเครื่องมือ layer ค่ะ ให้เราเลือกนะคะ อันที่เป็นเฉพาะรูปภาพที่ไม่ใช่ offset นะคะ เป็นเฉพาะรูปภาพ รวมถึงรูปที่เรา flatten ไว้แล้วด้วยนะคะ แล้วทำการกรุ๊ปมันค่ะ เปลี่ยนชื่อสักหน่อยให้เราจำง่ายนะคะ ว่าเรากำลังพูดถึง layer หรือว่าใช้งาน layer ไหนอยู่ค่ะ จากในตัวอย่างตอนนี้นะคะ Grace กดปิด layer ที่เป็นรูปภาพไปก่อนนะคะ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะคะ ซึ่งสี่เหลี่ยมตรงนี้จริงๆมันจะมีความสำคัญมากเลยเวลาที่เราทำงานจะตัดพลาสติกเคลือบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ขั้นตอนการตัดเนี่ยสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นเหมือนช่องว่างให้เราเอาพลาสติกเคลือบติดลงไป เพราะว่าสี่เหลี่ยมตรงนี้เดี๋ยวมันจะติดลงบนแมทเนอะบนแผ่นรองตัดเนอะมันจะถูกตัดทะลุเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเนี่ยคลิกทั้งหมดเลยทุก layer ที่เป็น offset ตรงนี้นะคะ แล้วกรุ๊ปค่ะ ให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะคะ จากนั้นให้ทำการเปิดลูกตาของ layer ที่เป็นสติกเกอร์แล้วลองเลื่อนมาด้านบนดูค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตานะคะของตัวที่เราจะทำการตัดแบบ Print then Cut นะคะ ให้เราทำการคลิก crop ทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด attach ค่ะ หลังจากที่ attach เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ copy อันเนี้ยออกมาอีกหนึ่งอันค่ะ อันที่เรา copy หรือว่า duplicate ออกมานะคะ อีกหนึ่งอันเนี่ย ให้เรากดปิดตรงคำว่าสติกเกอร์นะคะ กลุ่มที่เป็นสติกเกอร์ออกไป หรือว่าจะ delete ออกไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ อันที่เรา duplicate ออกมาเนี่ย เป็น print then cut เหมือนกันนะคะ จากนั้น Grace จะทำการเปลี่ยนสีตัว attach อันที่สองของเรานะคะ เป็นสีอื่นก่อน เพื่อให้เราเห็นชัดๆ เพราะไม่งั้นเวลาที่เราใช้สีขาวเหมือนกันนะคะ เครื่องปริ้นเนี่ยมันจะไม่ปริ้นเดี๋ยวทุกคนไปดูที่หน้าแผ่นรองตัดเดี๋ยวจะเข้าใจ อ่า ตอนนี้มาที่หน้าแผ่นรองตัดแล้วนะคะ layer ข้างบนไม่มีปัญหา แต่ layer อันข้างล่างนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย ถ้าหากว่ามันเป็นสีขาว เพื่อนๆจะไม่เห็น outline เนอะโอเค จากนั้นกด next มาได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการปริ้นนะคะ อันที่เป็นรูป images ที่เราเลือกเข้ามานะคะ ด้านบนนะคะ เครื่องปริ้นเนี่ยเป็นยี่ห้อใดๆก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เดียวกันกับ Grace ก็ได้นะคะ ปริ้นเสร็จเรียบร้อยเราก็มาติดลงบนแผ่นรองตัดค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เราจะใช้แผ่นรองตัดสีเขียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานกระดาษก็ตาม และสำหรับ setting ในการตัดอันนี้นะคะ ชิ้นแรกเนี่ย Grace เลือกเป็น Medium Cardstock นะคะ ให้ตัดขาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆใช้ Weeder นะคะ แงะอันที่เป็น off ตัว offset นะคะออกมา จากนั้นนะคะ ให้เรานำตัวแผ่นลามิเนตเคลือบของเรานะคะ มาแปะลงบนช่องสี่เหลี่ยมยาวๆสีเขียวที่เราตัดซ้อเอาไว้นะคะ จากนั้นให้เราเอากรรไกรนะคะ เล็มตัวลามิเนตออก ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องแบบ เท่า เอ สี่ แล้วค่อยไปเคลือบนะคะ เพราะว่าที่สำคัญที่เราจะต้องใช้เนี่ยคือตัว marker สี่มุมนะคะ ตรง marker ตรงเนี้ยไม่ควรมีพลาสติกไปปิดอยู่ เพราะมันจะสะท้อน พอมันสะท้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ตัดเบี้ยวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้มีตัวพลาสติกลามิเนตเนี่ย ไป พรอมแพมหรือปิดตรง marker สี่มุมที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่มุมของเรานะคะ ขั้นตอนถัดไปให้เราแกะตัวสติกเกอร์เฉพาะสติกเกอร์นะคะ มาติดลงบนลามิเนต ด้วยการที่ตอนแกะเนี่ยต้องเหลือ backing สีขาวเอาไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมอ่ะเพื่อนๆค่อยๆเปิดเล็มนะคะ นี่ backing มันจะยังอยู่เนอะ แล้วค่อย เอาไปเคลือบค่ะ แล้วค่อยยกไปเคลือบ ตัวเคลือบเนี่ยเกรซไม่ได้ใช้ของแพงนะคะ ใช้ตัวร้อยกว่าบาทอยู่ในแอปพลิเคชันซื้อในแอปพลิเคชันออนไลน์ได้เลยนะคะ เราก็ค่อยๆเคลือบไป ส่วนเศษลามิเนตที่เราตัดทิ้งไว้เนี่ยเราเก็บไว้ใช้เคลือบอย่างอื่นได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากลับไปที่หน้า Cricut Design Space ค่ะ ตรง Print On นะคะ ให้เราเลือกว่า I have already print นะคะ แล้วก็ตรง Setting Material ค่ะ พิมพ์คำว่า Acetate ค่ะ คลิกเลือก Acetate ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดตัวลามิเนตเคลือบร้อนกันค่ะ วางตัวชิ้นงานที่เราเคลือบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงบนแผ่นรองตัดนะคะ ซึ่งวางให้ตรงตำแหน่งกันนะคะ ตรงนี้คิดว่าไม่ยากสำหรับเพื่อนๆค่ะ มันจะมีช่องอยู่ด้านบนที่เกรซเผื่อเอาไว้แล้วนะคะสำหรับมันจะมีกาวนิดนึงเหนียวๆเนอะให้มันลอกติดได้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ตัว marker สี่มุมนะคะ อย่าให้มีพลาสติก แพร่มเข้าไปนะคะ marker ตรงนี้ต้องเป็น marker ถ้วนๆนะคะ เพื่อนๆดูตามภาพได้นะคะ จากนั้นลอกตัว backing สีขาวออกนะคะ ใช้ Washi Tape ยึดอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็กด play ตัดได้เลยค่ะ รอดูผลลัพธ์กันนะคะว่าเราตัดออกมาแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดออกมาได้ตรงเป๊ะเลยค่ะ ความง่ายของอันนี้นะคะ คือพี่เกดอะคิดว่าเลือกใช้เป็นตัวกระดาษสติกเกอร์ไปเลยนะคะ หรือว่าเป็น พี พี สติกเกอร์ไปเลย เวลาติดเนี่ยมันก็ง่ายนะคะ มีตัว backing อยู่ข้างหลัง ขอให้สนุกกับการทำ craft ค่ะ